สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงเรื่องไซดักทรัพย์กันนะคะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับไซดักทรัพย์นั้นเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่ามันคืออะไร วิธีการใช้ใช้อย่างไรนะคะ จะมาบอกว่าไซ กับลอบต่างกันนะคะ อันนี้เรียกว่าลอบนะคะ ตรงนี้เรียกว่าไซ และจะบอกว่าวิธีการดักปลาก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นก็คือว่า ปูเป้อยากจะบอก คนที่ทำมาค้าขายเอาไว้นะคะว่าอยากได้ไซ ที่มีมนต์ขลังหรือเข้มขลังนั้น ควรหาซื้อต่อจากคนที่จับปลาเก่งๆ เขาจะ ออกไปจับปลาเนี่ยเขาได้ปลามาเต็มไซทุกวันเลยนะคะ อันเนี้ยเคสเนี้ยจริงๆแล้วโบราณกาลน่ะเขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่ไปซื้อไซแบบวัตถุมงคล แล้วก็เอามาแขวนหน้าร้านแบบนั้น อันนั้นก็เป็นความเชื่อในสมัยนี้ ซึ่งหาง่ายกว่าที่จะไปเสาะแสวงหาเจ้าของไซดักปลาที่ดักปลาเก่งๆ และของแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวเก่งของเขา เขาก็จะไม่ค่อยขายให้เราหรอกนะคะ ทริคง่ายๆเลย สมมุติว่าเพื่อนๆเจอและคนที่หาปลาเก่งๆ ไปขอซื้อเขาได้ไหม ก็ไปคุยกับเขาเจรจาว่าเออเนี่ยอยากซื้อไซ เอามาไว้หน้าร้านเพื่อดักดักจับลูกค้าเรียกทรัพย์นะคะ แต่เพื่อนๆสนนราคาให้เขาเป็นหนึ่งเท่าของไซที่เขาซื้อมาหาปลานะคะ เคล็ดลับนี้ใช้ได้และร่ำรวยกันมานักต่อนักแล้วสำหรับคนทำมาค้าขาย ของยุคก่อนๆนะคะ แต่สมัยนี้ปุ๊เป้ไม่แน่ใจว่ามีคนรู้ไหมเกี่ยวกับการใช้ไซดักทรัพย์ และที่มาของไซดักทรัพย์นั้น ได้ฟังฟังต่อๆกันมาเห็นเขาทำกันต่อๆมา ก็ไปสอดแสวงหาตามวัดที่เขาออกวัตถุมงคล ดีๆเจ๋งๆเกี่ยวกับไซดักทรัพย์ อันนั้นก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าเขาได้ทำผ่านพิธีปลุกเสกหรือพระทำให้ อันนั้นก็ไม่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 ผิด แต่ว่า เอาง่ายๆปูเป้จะบอกว่าถ้าหาไซดักทรัพย์ของคนที่จับปลาเก่งๆไม่ได้นั้นปูเป้มีวิธีก็คือหาไซขนาดที่ว่ามันเป็นของที่สามารถที่จะจับปลาได้จริงๆอะค่ะแล้วก็เอาเงินอะใส่เอาไว้ในในไซนั้นนะคะ อย่าวางไว้ตรงหน้าร้านให้แขวนไว้บนหลังคาร้านค่ะ แขวนไว้บนหลังคาร้านนะคะอย่าวางไว้หน้าร้าน รับรองว่าลูกค้าเข้าแน่นอนนะคะ เอาเลยค่ะถ้าหากว่า คนใดสามารถไปเจรจาซื้อใส่กับคนที่หาปลาเก่งๆได้ปูเป้ก็ยินดีด้วยค่ะแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยขายให้หรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือทำมาหากินยิ่งถ้าหาก ไซอันนั้นจับปลาได้เยอะเขายิ่งไม่ขายให้เราใหญ่เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีคารมคมหอกที่ดีๆแล้วก็หวานล้อมว่าอยากเอามาค้าขายทำมาหากินยังไงก็ ว่ากันไปนะคะเผื่อเขาจะใจอ่อน ให้กับ คุณคุณก็ได้ค่ะ และค่ะคลิปนี้ปูเป้ก็ขอนำเสนอเรื่องไซดักทรัพย์เพียงเท่านี้นะคะมันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ปูเป้รู้มาและก็อยากจะบอกต่อให้กับกัลยาณมิตรที่กำลังค้าขายอยู่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ปูเป้ด้วยนะคะในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ